อ๋อใช่ค่ะคือโบเคยมีปัญหาก็คือเชียร์ให้ซื้อนะคะแล้วก็ตกใจตรงที่ไฟแนนซ์เขาไม่ยอมรับรถคันนี้ไม่คือไม่จัดแนนให้ค่ะ
เราก็เลยเช็คข้อมูลไปครับก็เลยเช็คข้อมูลไป่เลยเราได้ทราบว่ารถยังไม่มีเล่มทะเบียน
ใช่ค่ะ ใช เหมือนน่าจะติดที่แบบเล่มหายหรือว่าก็คิดเลยว่ารถน่าจะมีปัญหา
เล่มใช่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่
สวัสดีครับ
อโบนะคะ
ชื่อท็อปครับ
ค่ะเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะเนี่ยเพิ่งมาจากต่างประเทศด้วยเพิ่งกลับมาเมื่อวานค่ะคุยกับทางเซลล์แล้วก็ตัดสินใจบินมาแบบเร็วมาก
กลัวจะไม่ทันด้วยครับโดยที่แอดมินแนะนำไป
รุ่นที่เลือกก็จะเป็น CLA200 ค่ะเป็นรุ่นที่คิดว่าเหมาะกับเราไลฟ์สไตล์ของเราด้วยค่ะ ติดตามที่นี่มานานมากแล้วนะคะติดตามมาเพราะว่ามีน้องที่รู้จักกันแนะนำมาค่ะน้องบอกว่าเออพี่เนี่ยถ้าจะซื้อรถยุโรปหรือว่าเป็นรถมือสองอ่ะคือต้องที่นี่แล้วมันขับสนุกมากๆแล้วก็คือใช้งานได้แล้วไม่มีปัญหาด้วยค่ะอันนี้คือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญ พอเราก็ติดตามดูคลิปผลงานของที่นี่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยชื่นชอบการตอบแชทของแอดมินคือดีมากค่ะ แล้วก็ไปหาดูหลายที่มากเราก็ไม่ได้สเปคตามที่เราต้องการค่ะเราระบุสเปคกับที่นี่นะคะคือทาง The W Auto ก็คือทางแอดมินคือมีข้อมูลของเราเก็บไว้เลยแบบ you อยากได้สีขาวใช่ไหม you อยากได้รุ่นนี้ใช่ไหม you อยากได้ผ่อนเท่านี้ใช่ไหมคือแบบเก็บรายละเอียดเราได้ดีมากๆเลยค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่ประทับใจ
ใช่ ใช่ ใช่ครับเป็นข้อมูลที่รวดเร็วและครบถ้วนครับในเราต้องการใช่
ใช่ค่ะแล้วก็คือน้องๆคือแบบตอบคำถามเร็วค่ะติดต่อประสานงานเร็วอันนี้ก็ยิ่งประทับใจเลยค่ะ
นั่นเป็นเหตุผลที่เราตัดสินใจเลือกที่นี่ครับ
ครับ
ค่ะ จัดไฟแนนซ์ของกรุงศรีออโต้ค่ะแล้วก็ทางที่นี่ก็ติดต่อประสานงานได้ดีมากๆกรุงศรีก็มาไวมากค่ะ
ครับที่คุณโบเล่าให้ผมฟังอะว่าเขาเชียร์ให้ซื้อแล้วสุดท้ายไม่มีเล่มอะไร
อ๋อใช่ค่ะคือโบเคยมีปัญหาก็คือเชียร์ให้ซื้อนะคะแล้วก็ตกใจตรงที่ไฟแนนซ์เขาไม่ยอมรับรถคันนี้ไม่คือไม่จัดแนนให้ค่ะใช่ค่ะ
เราก็เลยเช็คข้อมูลไปครับก็เลยเช็คข้อมูลไป่เลยเราได้ทราบว่ารถยังไม่มีเล่มทะเบียนอะไรเงี้ยครับ
ใช ใช่ค่ะเหมือนน่าจะติดที่แบบเล่มหายหรือว่าก็คิดเลยว่ารถน่าจะมีปัญหา
เล่มใช่
การเลือกรถมือสองอะค่ะหนึ่งอย่างแรกก็คือราคาจับต้องได้ง่ายนะคะแล้วก็เราต้องเลือกโชว์รูมที่ไว้วางใจได้ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของรถที่มีการการันตีว่าไม่มีการชนหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเป็นที่นี่ก็คือแบบให้เป็น number one
ตรงไหนครับที่เชื่อใจในโชว์รูมของเรา
ผมว่าเป็นข้อมูลจากแอดมินครับที่เรามีการถามตอบและได้ข้อมูลที่รวดเร็วทันใจครับและครบถ้วนเราเลยตัดสินใจที่จะมาโอนจองได้ครับสำหรับใครที่สนใจผมแนะนำครับ
The W Auto ค่ะใช่ก็คือเป็น
W Auto ครับ
number one จริงๆค่ะ
ใช่ครับ